คนเค้กของลุงแบงค์เย้นี่ เดียกินเค้กเราอะหมดแล้วเย้
อร่อยไหมคะ แบ่งกันกินนะลูก
หนูอยากกินช็อกโกแลตน่ะ
อ่า ช็อกโกแลตแบ่งกับป้า
โอ้ จ้า
ดี
อืมอร่อยมากเลยนี่ครู
หนูกินตรงหัวใจมันนะ
เชิญจ้ะ
หนูจะกินตรงหัวใจ
กินไหมพี่ชอบกินตรงแป้งมากกว่าพี่ชอบ
อร่อยไหม อร่อยนะกินดิ อร่อย
คือลุงงานเกิดของลุงแบงค์นะคะก็คือเจ้าของ
กินดิ เอา
เจ้าของ ลุงแบงค์ก็คือเจ้าของช่องเนาะ อืม
อยากกินช็อกโกแลต
เอาพากันมาแย่งช็อกโกแลต
หนูขอกิน
เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้
ช็อกโกแลตของเดียก็มี
ก็หนูขออยากกินช็อกโกแลตกรอบๆอ่ะ
ไม่ช็อก แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยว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 ป้าตักให้ เดี๋ยวป้าตักให้ เอาไว้ เอาไว้ตรงนี้
อยากกินกรอบ
เอ๊ะ
อ๋อ
อะไรกรอบๆ
อ่ะเดี๋ยวป้าตักให้แป๊บนึง
อืมเซเว่น
อุ้ย มันหล่น เอาไว้ข้างบนเลยได้ไหม
ได้
ๆได้
เนาะเออจะได้ตักเอาแบ่งกันนะ
เพราะว่าไม่กินอยู่แล้วอันเนี้ย
หนูจะกิน
อ่ะให้หนูกินด้วย แบ่งกัน แบ่งกันกินด้วย
หนูไม่อยากกินอันนี้
กินด้วยกันอ๋อ
น้องอยากกิน
หนูจะกิน หนูจะกินอันข้างบนนี่ใช่ไหมอ๋อ หนูจะกิน อ่ะอ่ะพี่เฟน อ่ะ เอาไว้ข้างล่างดีกว่า จะได้กินด้วยกัน โอเคไหมคะ
เย้ โอเคค่ะ
อ้าว อันนี้ของป้านะ
อืมนี่ของชอบหนู
ขยับให้หนูนั่งด้วยหนูไม่ได้นั่งเลยเนี่ย อร่อย
ขอชิมของไอเดียหน่อยได้ไหม
หนูอิ่มแล้วว่ะ
นี่ครับ
หนูหนูอิ่มแล้วหนูอิ่มน่ะ
ของไอเดียมีแต่ลาวาแล้ว อิ่มแล้วเอาทานเอาอันนั้นไปนี่นะคะเป็นเหมือนลาวาอย่างนะ
หนูอิ่มน่ะ
ไม่มีเนื้อเค้กเลยใช่ไหม
หนูอิ่มน่ะ
ไปบอกพ่ออิ่มแล้วแอะเดี๋ยวเอานี้ผสมปะมันไม่มีมันเลี่ยนเอาปะ เดี๋ยวใส่นี้เข้าไปไหม
ไม่ไม่ชอบ
กินคนเดียวประจำแล้วก็จะอ้วนคนเดียว เค้กเซเว่นอร่อยมาก
นะจ๊ะเวลามันเกิดชักก็ยังยี่ไม่หลับ ลาวา
ไม่มีเนื้อเค้กเลย
ได้ไหม เธออ้วนอ่ะเธอไม่ชอบ
จ้า
โน้ใส่เสีย ปิว
กินอีกไหม
มา
กินแต่ช็อกโกแลตนะคะตอนนี้ทุกคนถ้ากินแต่ช็อกโกแลตไม่ชอบกินอะไรอื่นรักช็อกโกแลตแต่เราไม่อ้วน
ต้น ตอตอต อยต้นหล่น
ของลุงแบงค์นะเป็นของลุงแบงค์ของเรา บ๊ายบายทุกคน